เป็นการแข่งขันนัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลครับ เกมที่ เอส ซี จี Stadium นะครับ ระหว่าง เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด พบกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับ
สำหรับเจ้าถิ่นครับ เอส ซี จี เมืองทองตอนนี้อยู่อันดับสี่ครับเตะไป ยี่สิบสี่ นัดมีอยู่ สี่สิบ คะแนนครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สองนะครับ ยี่สิบสี่ นัดมีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนนครับ
ไปพยายามจะออกบอลสั้นจากแดนตัวเองแต่ว่าลูกนี้เจอกดดันแล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไมคอนมาเกสครับไปกดดันสมพรยศครับ เนี่ยดูครับออกมาที่วัฒนากร
ดู
ขึ้นไม่ได้ย้อนกลับไป แล้วตัวเองก็แต่งบอลนะโอ้โหแล้วจับยาวโอ้ไม่ฟาวครับคือตัวแทบจะไม่มีการสัมผัสกันเลยครับแต่ว่าไมคอนเนี่ยดูที่เท้าซ้ายครับยื่นเท้าซ้ายไปแล้วก็บล็อกพอดีครับตรงนี้ครับโดนบอลชัดๆเลยครับมาต่อครับกรวิทย์กรวิทย์แหวกมาแล้วกรวิทย์จังหวะสุดท้ายจิ้มเรียบร้อยสิครับโอ้โห
โอ้โห
เอาไม่อยู่ครับตัวสำรองของ เอส จี เมืองทองครับ กรวิทย์ทสาครับอยู่ในสนามไม่กี่นาทีแล้วตีเสมอกับทีมได้สำเร็จครับ
โอ้โหจังหวะโซโล่เดี่ยวของกรวิทย์ทัศสายครับลากเข้าไปลากเข้าไปแล้วก็สุดท้ายจิ้มผ่านมือศิวรักษ์เข้าไปครับ จังหวะดีดให้ของสุพรครับกรวิทย์ลากขึ้นมาแล้วเพื่อนเนี่ยล้ำหน้าอยู่เลยลากหนีไปครับ ลากผ่าน สามสี่ คนแล้วก็จิ้มโอ้โหสวยงามจริงครับลูกนี้ เป็นประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ได้เลยครับดูครับลากหนีมาตรงนั้นตรงกลางครับแหวกเข้ามา สามสี่ คนเอาไม่อยู่ครับจังหวะสุดท้ายเนี่ยรัตนากรโดนจิ้มลอดขามาครับแล้วก็ จิ้มผ่านมือของศิวรักษ์เข้าไปครับ
วางข้ามมาลูกนี้ ถึงสัสลักษ์ด้วยนะครับ สัสลักษ์เปิดเร็วลูกนี้แล้วก็จังหวะเรียบร้อยครับโอ้โห เดี๋ยวต้องดูว่าบอลสุดท้ายโดนใครครับ วิ่งเข้าหาบอลทั้งนักเตะบุรีรัมย์ผู้เล่นเมืองทองแต่ว่าปิยพลแสดงตัวแล้วครับปิยพลครับตัวสำรองครับอ่าครับเดี๋ยวดูครับบอลสุดท้ายโดนใครแต่ก็ต้องชมสัสลักษ์ครับ ชิงจังหวะเปิดเร็วนะครับ แล้วบอลสุดท้าย ตรงนั้นนี่ไม่รู้ขาใครเหมือนกันครับ
คือเหมือนปิยพงษ์อาจจะเอี้ยว ขาไปยิงนะครับปิยพลครับโอ้โห
แล้วดูแกน่าจะเป็นตัวที่อยู่ไกลบอลสุดด้วยนะครับโอ้แต่ขาขวากันนะครับเดี๋ยวดูว่าขวาเหยียดมานั่นแหละครับสตั๊ดสีส้มครับก็ยังไม่ได้จังหวะเหลี่ยมเปิดทักทีนะครับเคาะไปเคาะมาหาเหลี่ยมอยู่ครับปั๊บลองหยอดมาลูกนี้เอ้าแล้วก็ยิงโอ้โหติดบล็อกเคลียร์ที่เอาเคลียร์ไม่ดีครับพรรษายังได้อยู่สุพรอัดเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
ครับ
ประตูสุดสวยอีกแล้วครับจากสุพรปินกาตาโพครับ
โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ครับ ลูกยิงของสุพรครับบอลพุ่งแรงก็เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ ดูภาพช้าครับจังหวะบุกของเมืองทองครับบอลตักเข้ามาแล้ว โหม่งตั้งมาให้กับกรวิทย์ยิงไปติดบล็อกของพรรษาสกัดออกมาไม่ดีครับ สุพร โอ้โหก้มหน้าแล้วยิงอัดเข้าไปเลยครับ สวยจริงๆครับ บอลเนี่ยลากเป็นเส้นตรงเลยครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงสามเหลี่ยมนะครับโอ้โห
ก็หมดสิทธิ์จริงๆครับทางด้านของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ โน่นนะครับหน้าต่างเสาไกลเลยครับบอลคุกคลิกแล้วยังไงครับจังหวะพลิกมาพลิกมาแล้วไถไปยังไม่ผ่าน ได้อยู่ครับศศลักษณ์รีบเปิดเลยครับเปิดไปลูกนี้แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวก่อนครับ เกมที่ เอส ซี จี Stadium ครับ เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ
ตรงกลางเป็นวีระเทพป้อมพันธ์นะครับส่วนสี่ตัวบนนะครับเอริกโจฮาน่าซาดอมิซา นะครับสี่คนจากซ้ายไปขวานะครับดิออนสคูลคู่เซนเตอร์เลวินซูราก้ากับพรรษาเหวิบูลย์ครับแบ็คขวานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับ
สัญญาณที่ธันเดอร์โดมพร้อมอยู่แล้วครับต้องจ่ายให้พลิกครับ เปลี่ยนออกด้านข้างไปครับประเมศบอลไปขึ้นทางเอริกโจฮันน่า โจฮันน่าจี้มาเข้าขวาแล้วลองซัดลูกเดียวหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห โอ้โหตรงนี้ไม่มีตัวบังแล้วเอริกโจฮันน่ามายิงแบบนี้ผมเป็นเรื่องเลยครับ
โอ้โหออกตัวได้อย่างร้อนแรงเลยครับเจ้าบ้านเมืองทองขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์จากเอริกโจฮาน่า โอ้โหถือว่าเต็มสิบเลยครับลูกยิงลูกนี้ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับ ขึ้นทางซ้ายครับแล้วจี้มาดูครับมีช่องแล้วใส่เลยครับด้วยขวาโอ้โห
โอ้โห ไปประมาทครับ คือไปคิดว่าจะยิงแล้วนี่ มันจะไม่หายครับแล้วลูกนี้ไปเปิดพื้นที่ เนี่ยครับ คือสุพนัทถอยเพื่อรอจังหวะแต่ว่าวุชขิดก็ลงมาไม่ทันนะครับ แต่ก็ต้องชมว่า ยิงนี่หมดสิทธิ์ป้องกันครับ
ตัวที่หกไปแล้วนะครับ โจน่าแนวรุกชาวเคนยานะครับ โอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรกเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำเลยครับนี่ครับเร็วไม่ได้ครับ เอ้า
เอาแล้วขายบอลมาไม่ดีครับเข้าทางบิลลี่ป๊อปบิลลี่ป๊อปสับหนีเทียทรให้ตอกมาตรงนี้ไม่มีกับดักซัดลูกนี้ฉลับ สองศูนย์ ครับเอาเลยครับโอ้โหเป็นปรเมศอาจวิไลครับเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ครับกับทางบุรีรัมย์ครับ
โอ้โห ยังเมาหมัดแล้วก็โดนลูกที่สองต่อเนื่องครับจริงๆครับดูครับออกบอลไม่ดีครับโดนดักแล้วไหลมานี่ดูครับโอ้โหนิ่งครับอืมแต่ว่าก็เนี่ยครับมีตัวสุดท้ายอยู่นะครับแล้วจังหวะยิงมีชันแลบนะครับแต่ว่าก็ไม่อยู่นะครับ ต้องชมป๊อปครับไหลมาแบบนี้นี่ปรเมศอาจวิไลมีเวลาครับพยายามที่จะสไลด์ดักนะครับพรรษาแห่งวิบูลย์แต่ว่าเอาไม่อยู่ครับเนี่ยครับ โอ้เปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับ
ถ้าจ่ายจังหวะแรกเนี่ยไปทางบุชคิดนะครับบอลเข้าทางพิชาให้ต่อขึ้นมาพื้นที่เปิดอีกแล้วครับ ซาดอออกไปที่เอริกโจฮาน่า มีธีรบดินทร์ขวางอยู่โจนาโยกเข้าขวาลองซัดอีกแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับโอ้โหสามศูนย์ครับไปปล่อยอย่างนี้ได้ยังไงครับ
โอ้โห โอ้โห ยิงมันเข้าครับวันนี้ครับเป็นอีกโจนะดูอีกครั้งครับจังหวะได้บอลนี้ครับอย่างที่คุณวรปัตรบอกไปครับมีพื้นที่ครับแล้วดูครับเลาะเลาะมาแหละพอมีพื้นที่ปุ๊บใส่เลยครับคราวนี้เล่นเสาแรกครับ
ต้องมาแล้วมีประสิทธิภาพด้วยแหละครับ เทียทรให้ดูบยากระดกมาวุชคิดปล่อยเอาเลยครับมาเข้าทางสุพนัทซัดลูกเดียวโอ้โหเด็ดขาดเหมือนกันครับไล่มาหนึ่งต่อสามครับนี่แหละครับหายจากเกมแต่มีความแน่นอนครับ
โอ้โห โอ้โห คมกริบเลยครับจังหวะนี้ไล่มาแล้วครับหนึ่งต่อสาม โอ้โหจากสามมาสองครับคราวนี้นี่ก็ จังหวะเหมือนไม่มีอะไรครับกระดกมาแล้วนี่ครับเก็บไม่อยู่ครับสุดท้ายยังมีสุพนัทตามมาแล้วซัดเลยครับโอ้โห โอ้โห ดูครับยิงลำบากนะครับแบบนี้แต่ว่าสุพนัทนี่โชว์ให้เห็นเลยครับคาร์ดบอลครับดูครับ วอลเล่เข้าไปครับโอ้โหหมดสิทธิ์ครับทางปฏิวัติ วันนี้ยิงเท่ากับว่าเจอเมืองทองฤดูกาลนี้นี่สามนัดนี่ยิงได้หมดเลยครับ และเป็นลูกที่สี่นะครับที่เขายิงใส่เมืองทอง
เดบดีไม่ได้ตัดนะครับบอลเลยเข้าทางโจฮาน่าตวัดมาถึงวิลเลนป๊อปด้วยวิลเลนป๊อป แทงช่องนี้ให้กับปรเมศปรเมศดึงเข้าขวาปรเมศดึงขวาอีกทีดึงไหลต่อมาโจฮาน่าดึงขวาซัดลูกนี้ไปเลยครับโอ้โหสี่ดึงครับแฮตทริกของทางเอริกโจฮาน่าครับ
เป็นแมตช์ที่ต้องจดจำของเจ้าตัวเลยนะครับเอลิโจฮาน่าครับ
หนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้กับทางนพพลละครพลแล้วเจอเดียนคูวิ่งบีบยังยิงปั่นไซด์เข้ามุมแคบอีกครับ
โอ้เยือกเย็นครับจังหวะนี้ของทางโจฮาน่าตีฝ่าวงล้อมครับแต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับ ยังเรียกเตะมุมให้กับทีมได้ครับ
ไหลมาครับนฤบดินทร์เปลี่ยนจุดในการเปิดแม่นหรือไม่แม่นของดูบุยาโบมาแล้วครับตรงนี้โอ้ก็จะได้ครับสองต่อสี่ครับโดยลอสนาดูบุยาครับ
โอ้มงแล้วมงอีกครับ ความพยายามมาสำเร็จในครั้งที่สามนะครับลูกนี้ ไม่ต้องแรงอะไรมากครับขอแค่ ให้เข้ามุมเท่านั้นนะครับมาไม่ทันนะครับปฏิวัติคำไหม
หัว
ต้องเน้นนะครับจังหวะนี้
สุดท้ายเป็นธีรทรเลือกปานกันมาอ้าวแล้วครับโอ้โหมาสามต่อสี่โอ้โหเกมนี้มาอะไรครับเนี่ย โอ้โห สุดๆครับ ยิ่งกว่าห้าดาวครับไม่รู้จบยังไงนะครับแต่ว่าหลังจากนี้มันแน่นอนครับ
โอ้ใครไปสนามนี่เทียบจากธีรทรบุญมาทันดูครับฟรีคิกโอ้โหเฉียบขาดครับ โอ้หมดจดจริงๆครับดูครับซ้ายของธีรทร
โอ้โหมุมกีบครับสั่งกำแพงไว้แล้วครับแต่ปฏิวัติได้ทิ้งน้ำหนักมา ที่เสาแรกเพราะไม่คิดว่าจะยิงเสาสองแล้วมุมขนาดนี้ครับไประวังนะพีระดลครับ
โอ้โหดูครับปั่นโค้งอ้อมกำแพง
โอ้โห อ้อมกำแพง
ดูครับแล้วก็มุ่งมั่นเลยครับหลังจากนี้ครับ ขึ้นมาเลยครับ
เดบดินครับ จ่ายทะลุให้กับทางฝั่งของสุพนัท สุพนัทเปิดตวัดย้อนกลับมาเกี่ยวดูปยาซัดลูกนี้เอาสี่สี่ครับโอ้โห
โอ้โห
กลับเข้าสู่เกมครับโอ้โหอะไรครับเกมนี้ สุดๆไปเลยครับนี่คือฟุตบอลไทยที่สุดยอดมากครับในแมตช์นี้
โอ้แฟนบอลไทยอยากให้มีเกมแบบนี้ทุกแมตช์เลยครับ
ได้ก่อนนะครับแล้วบุรีรัมย์ต่อขึ้นมาแล้วได้คืนครับ
เริ่มจากนฤบดินทร์นะครับแทงมาแล้วสุพนัทโอ้โหสปีดมาครับแล้ว เปิดกลับมานี่เนี่ยครับเกี่ยวได้แล้วใส่เลยครับ
เปิดทะลุไปไม่แม่นนะครับ และเข้าสิทธิ์เก็บบอลเป็น action สุดท้ายของเกมนี้ครับโอ้เสมอกันสุดเดือดเลยครับสี่ประตูต่อสี่ครับ
หมดไปสิบดาวเลยครับเกมนี้